วันนี้มานั่ง ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ นึกถึง นึกถึงหลวงพ่อที่อยู่ประเทศลาว วันพฤหัสยังฝันเห็นท่านอยู่เลย นี่ท่านมรณภาพไปแล้ว ขอแสดงความเสียใจกับพระอาจารย์ที่เฝ้าด้วยนะคะ ขอแสดงความเสียใจกับอาจารย์นันทนากร อาจารย์วิรัต แล้วก็ครอบครัวธรรมโกสารทุกๆคนนะคะ หลวงพ่อท่านไป สู่สวรรค์แล้ว ไปนิพพานแล้วเนาะ ขอให้ดวงวิญญาณของหลวงพ่อไป สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะ นั่งให้ทุกวันนะคะ ก็ คนเราเกิดมาก็ต้องตายใช่ไหม แต่นี่ท่าน ไปสู่สุคติละ เกิดมาอีกภพหนึ่งก็ ไม่รู้จะพูดว่าอะไร ก็แสดงความเสียใจอะค่ะ อืม ฝันเห็นหลวงพ่ออยู่เลย วัน วัน วันพฤหัสยังฝันเห็นหลวงพ่อ หลวงพ่อว่าอีหนู หลวงพ่อจะไปแล้วนะ ได้ถามหลวงพ่อจะไปไหนอะคะ หลวงพ่อก็ชี้ข้างบนนะ อ๋อ นั่งถวายท่านทุกวัน ท่านคงรู้เนาะว่าเรานั่งถวายท่านทุกวันทุกวัน ก็ขอแสดงความเสียใจกับพระอาจารย์นันทนากรด้วยนะคะ พระผู้ใหญ่เนาะ ท่านมรณภาพซะแล้ว คนเราต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ อย่าให้ล้ม ถ้าล้มแล้วก็เส้นเลือดในสมองแตก ก็ ถ้าดวงดีก็หาย แต่ถ้าดวงเราไม่ดี ก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะพระอาจารย์ แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งเลยนะคะพระอาจารย์คะ ไม่รู้จะพูดว่ายังไงก็นั่งถวายให้ท่านทุกวัน ขอให้ดวงวิญญาณของหลวงพ่อไป สวงสวรรค์นะคะ ถ้าอยู่ใกล้คงไปเนาะ นี่อยู่ประเทศลาวนู่น ถ้าอยู่เมืองไทยก็ไปเนาะ แต่ประเทศลาวถ้าอยู่ใกล้ๆ เออ ข้ามฝั่งไปอย่างเงี้ยเนี่ยนี่เรา ไปไม่เป็นด้วย อยากไปงานท่านเหมือนกันเนาะ แสดงความเสียใจจริงๆนะคะพระอาจารย์คะ